ครับคุณลูกค้าวันนี้ทางร้านขออนุญาตมารีวิว pajero สองพันยี่สิบ พรม เก้า ดี นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ลูกค้าจะเลือกเป็นอ่าหนังแคปล่านะครับหนังแคปล่าดำด้ายดำนะครับพร้อมกับ ใยกุชชี่สีดำนะครับผม นะฮะตัวนี้จะเป็นด้านซ้ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแถวที่สามนะอันนี้แถวที่สาม นะครับแถวที่สาม นะครับผมอ่า แล้วก็จะมา ตัวนี้เป็น หลังเบาะนะครับแถวสามชิ้นท้ายนะครับเราจะมีแปะหลังเบาะแล้วก็มีชิ้นท้ายสวยงามทีเดียว นะฮะสวยงามมากเก็บงานให้ละเอียดนะครับผม นะฮะ ที่พับเบาะแถวสอง เก็บงานให้ละเอียดแถวสองพี่แถวสองสวยงามมากเลยครับผม ซึ่งทางร้านจะใส่ใจตรงนี้มากนะครับ นะฮะ pajero สองพันยี่สิบนะฮะ นะครับ สวยงามทีเดียวครับผม นะฮะผม เก้า ดี วี ไอ พี นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นลายแคฟล่านะครับผมนะบวกกุชชี่สีดำนะฮะ อ่าเนี่ยครับนี่คือความละเอียดของเนื้องานลูกคุณลูกค้าดูได้เลยนะครับผมนะเก็บงานให้เรียบร้อยเก็บหมุดให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านคนขับนิดนึงอันนี้ช่างประจำร้านต้องบอกว่าสุดยอดแห่งฝีมือนะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูด้านคนขับนิดนึงนะครับ อ่านี่ด้านคนขับครับผม
Grazie.
นะฮะ นะครับผมเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับสวยครับตัวนี้เพราะว่าลูกค้าเลือกเป็นหนังหนังแคปล่า นะครับเก็บหมุดให้เรียบร้อยเก็บขาเบาะให้เรียบร้อย นะครับ ครับผมลูกค้าที่สนใจก็แวะมาที่ร้านได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับร้านตั้งอยู่ในห้างบิ๊กซีรามอินทรานะครับร้านตั้งอยู่ในห้างบิ๊กซีรามอินทราถนนรามอินทรานะฮะกิโลเมตรที่สอง นะครับรอเลยครับคันนี้ pajero สองพันยี่สิบ นะครับ หล่อมากหล่อทั้งรถหล่อทั้งภายในนะครับภายในก็สวยงามนะครับผมนะฮะ ครับ อ่า นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสั่งซื้อทาง เบอร์โทรหรือว่าจะมาที่หน้าร้านหรือว่าจะสั่งซื้อที่เพจของเราได้นะครับพรมพรมปูพื้นรถยนต์ ห้า ดี เก้า ดี ราคาส่งนะครับหรือว่าจะติดตามผลงานของทางร้านได้ที่ YouTube Channel YouTube Channel นะครับ นะฮะชัยประสิทธิ์ออโต้นะครับชัยประสิทธิ์ออโต้ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือเว็บไซต์นะครับ ซี พี เอส ออโต้ ดอท คอม ซี พี เอส ออโต้ ดอท คอม นะครับติดตามผลงานของทางร้านได้นะครับ นะฮะเรามีช่างคอยบริการ นะครับประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ นะครับแวะเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้า